สองทางออเอออะไรทำอะไรอยู่แล้วยังไม่นอนอีกเหรออืมฉันนอนไม่หลับกำลังคิดเรื่องอนาคตอยู่เฮออ้ยเ,ออเรื่องอนาคตเหรอ อุตส่าห์เกิดมาบนโลกนี้ทั้งทีมันต้องทําให้คนรู้จักเราบ้างสิเช่นทําอะไรที่คนทั่วไปไม่เคยทําอะไรแบบนี้อย่างเช่นทําอะไรบ้างล่ะอย่างเช่นกระโดดขาเดียวเที่ยวไปทั่วโลกหรือสร้างพระพุทธรูปที่มีรูปร่างแปลกที่สุดหรือไม่ก็ก่อตั้งโรงเรียนที่อนุญาตให้นอนในเวลาเรียนได้และไม่ก็ผลิตยาที่เก่งได้แม้ไม่ต้องเรียนหนังสือทําสถิตินอนกลางวันได้นานที่สุดในโลกและไม่ก็เหมือนได้นานที่สุดในโลกเกียแล้อกำลังคิดถึงอนาคตแบบนี้เราไปนอนดีกว่าแฮะ ไอ้หญิงคิดกูหญิงนอนไม่หลับด้แบบเนี้ยคิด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 จะทำอะไรดีหญิงคิดที่นอนไม่หลับชีวิตคอเราเนี่ยมันลำบากจริงๆเลยนะโดราเอมอนตื่นสายอ,อีกแล้วไม่เรียนไม่ทันแน่เลยโถทำไม<อ><อ>ไม่ยอมปลุกฉันเล่าโดราเอมอนนี่แล้วก็อ้าวก็ไม่ไดียวบอกให้ปลุกนี่นะแบบนี้ทุกทีเลยนะนายน่ะชอบพึ่งจะคนอื่น นายน่ะผิดเองนะที่ไปยอมนอนเร็วๆว่ะดิแต่ว่าโนบิตะนอนดึกเพราะคิดถึงเรื่องอนาคตนายน่ะทาเรื่องสําคัญแบบนี้ฉันจะยอมช่วยนายสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะเอาลองดูกันละกันต้องอย่างนี้สิโดราอิมอนเร็วๆก็สิโดราอิมอนแล้วเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวพี้นี่ไงไ,ไฟสองทางเราใช้ไฟนี้นะส่องเป็นทางเดินให้เป็นทางลัดเลยยังไงเราฮะ อ่าเนี่ยในลำแสงนี่เป็นมิติที่4นะก็เลยทะลุดได้ทุกอย่างยังไงเล่าเป็นทางลัดเลยนะโอ้โยดีจังเลยขอบใจนะดรอมอนอ่าไปก่อนนะแบบนี้ต้องไปทันแน่ๆขอโทษนะครับส,สายแล้วสายแล้วสายแล้วเฮ้ยซินโน่มะเกแกสายจ้แเ้ยไปโทษคน,นอื่นได้ไงเล่าเอ้ไอะไรอนะ่ะนามะสกิคุงเขาว่าฮุงสกิคุงธนากาคุง โนบิตะอยู่ไหนอ่ะอีกนิดเดียวโนบิตะยัง่ไม่มาอีกเลยนี่อ่ะครับพูดไปแล้วครับทันพอดีเลยฮะเป็นยังไงบ้างแล้วทันเวลาพอดีเลยสิฮ่าแม่ดีใจด้วยนะไม่ใช่แค่นั้นนะมันทําให้ฉันคิดได้ว่าจะสร้างประวัติศาสตร์อะไรดีอ่ะประวัติศาสตร์เหรอฉันจะใช้ไฟสองทางเดินไปจนถึงดวงจันทร์เลยไงล่ะโอ้ยแบบนั้นไม่ไหวหรอกนะไกลไป ไหนอยู่ไหน,อ,ไหนอ้าเจอแล้วนี่ไงนี่ไง ระยะทางจากโลกไปดวงจันทร์ประมาณ3,80,000แมกโโิโลดีละ่ะท้านก็ต้องเดินวันละ3มชั่วโมงเป็นอย่างตา่ำถ้าชั่วโมงหนึ่งเดินได้5กิโลก็1วันได้15กิโลเ,เดินได้แค่ไหนก็ใช้ประตูวิเศษกลับมานอนพักวันต่อไปแล้วก็เดินจากจุดที่ค้างเอาไว้สักวันต้องไปถึงดวงจันทร์แน่ถ้า3,80,000แมกิโลก็ต้องเอามาหาร3ก็จะเป็นอ๋อ25,333วันกับ1ชั่วโมงก็ 1, ประมาณ70ปีอิะนะเห็นไหมล่ะถ้าฉันหยุดถึงตอนนั้นฉันต้องทำสำเร็จแน่เลยฉันต้องท ให้ได้ต้องเป็นคนแรกที่เดินไปถึงดวงจันทร์ให้ได้เลยใจตามใจเชิญตามสบายเลยนะโอ้ยแค่คิดก็มีความสุขแล้วนะเนี่ยพระจันทร์วันพิณเฮ้พระจันทร์ขึ้นแล้วมาทร้าประวัติศาสตร์กันดีกว่านี่คือข้าวได้สุดดวงจันทร์โดยไร่หมดจะออกเดินทางแล้วเลยนะเออาเอาจริงเหรอเนี่ยฮ้ก็ต้องอจริงสิฉันตัดสินใจแน่วแน่แล้วไม่ว่าจะใครจะพูดยังไงฉันต้องไปถึงให้ได้เลยเจ๋อเอ๋ยย่า เอาอยอ,อยเอ,อ,ยอ,อ,ยอาละวโดราเอมอนเปิดไฟสองทางได้แล้วฮะตกลงวามอัพสิอ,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 อึเปิดไฟเ,เอาละเรียบร้อยแล้วดีละโดราเอมอนเขายืม<อ>ประตูวิเศษใส่ไว้ในกระเป๋าสี่มิติด้วยสิอ้าอ้าอาแล้วอย่าทำหายละ่ะไตคิว เ้ยแล้วก็อยากจะขอร้องอีกอย่างนะอะไรเหรออะไรนี่เป็นก้าวแรกของประวัติศาสตร์ของฉันเลยทีเดียวนะก็เลยอยากจะถ่ายรูปเอาไว้เป็นที่ระลึกด้วยสิอ๋อได้เลยจะถ่ายให้นะถ่ายให้สวยๆด้วยนะอ่ารู้แล้วละนะจะถ่ายให้สวยเลยโอเคโดรายมอนเออเออได้โดรายมอนเธเร็วสิรู้แล้วลวนะเอาแล้วนะแชะเลยเราต้องทําให้ได้วันละ1สิกิโลเออไม่สิต้องให้ได้ยี่กิโลไปเลยอาชิสุก๋าจแคลน่ อ้าเนโอพิตาทำอะไรเหรอฉันก็เลงจะไปดวงจันทนระ์น่ะเฮ้ยดวงจันทร์เหรอเฮ้ยมองเห็นเมืองเล็กนิดเดียวเองทุกคนคงนอนสบายดีสินะอ้าเย้ฮล้ว <laughs> แล้วแล้ เดินไปไหวแล้วนะเนี่ยโอ้ยเมื่อยเหนื่อยปานนียโนบิตาน่ะเดินไปถึงไหนแล้วนะโอ้โยดวงจันทร์ก็สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะอ้าวจิ้ด้วยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วพักสักหน่อยดีกว่าฮฮะฮอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอ้อ้อ้ย้ย ลืมเรื่องสำคัญไปซะสนิทเลยดวงจันทร์ไม่ได้หยุดอยู่ที่จุดเดียวแต่ดวงจันทร์โคจรรอบโลกด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องหมุนไปรอบๆขึ้นสูงสุดก็จะอยู่ประมาณนี้นะแล้วโรบิสต้คุ้มกอดจ้าดัดไงก็ตกลงมาแบบนี้ไงเล่ากลับมาเร็วจังเลยนะนายถึงเป็นแบบนี้เละเนี่ยโอ้ย